ถึงแม้บางทีเฮ้ยเราอาจจะหมดตังถังแตกไปนะแต่กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากพี่น้องครับร้านชาบูเสียหายมากน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นสาขาที่มีผลกระทบ ตอนนี้มันประเมินไม่ได้ฮะเพราะว่าเรายังไม่ได้กำไรเลย โอ้ครับอันนี้ขอขำฮือๆด้วยเนาะ เพราะว่าเรา เศร้ามาเยอะละ แล้วก็เราเจอโควิดมาก็เยอะแล้วเจอหนัก น้ำท่วมนี่ เด็กๆเลย <laughs> ไม่รู้นะไม่รู้ใครคิดยังไงแต่ผมคิดว่าอ่ะเด็กๆแล้วกันเพราะผมผ่านทั้งน้ำท่วมก่อนหน้านี้ก็เจอมาแล้ว ทั้ง โอ้โหโควิดก็ไม่ต้องไปไหนน้ำท่วมก็ไม่ต้องไปไหนเหมือนกัน นะฮะเราก็ได้รับผลกระทบอีกตามเคยครับพี่น้องครับแต่ที่อยู่ได้เพราะอะไรเพราะกำลังใจ จากแฟนๆเรานี่แหละครับโทรมาให้กำลังใจก็มีส่งข้อความมาทาง Facebook ทาง LINE ส่วนตัวทาง Instagram ทั้งโพสต์ส่วนตัวบ้างโพสต์ในกลุ่มโพสต์อะไรในอย่างเงี้ยฮะเราได้กำลังใจตรงนั้นเราขอบคุณมากๆ ทำให้เราต่อสู้ได้ถึงแม้บางทีเฮ้ยเราอาจจะหมดตังถังแตกไปนะแต่กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากพี่น้องครับขอบคุณกำลังใจจากแฟนๆจริงๆมันดีมากมันดีมากๆครับมันดีจริงๆแล้วกำลังใจที่ให้มามันล้นจนเรามีแรงไปช่วยคนอื่นต่อได้ อันนี้ดีเลยแล้วก็น้ำก็เริ่มลดแล้วแหละหลังจากวันนู้นจนถึงวันนี้นะฮะ มันขนาดไหนเหรอถ้าเกิดเป็นริมถนนเนี่ยมันก็จะแค่ประมาณครึ่งแข้งเรานะฮะส่วนในหมู่บ้านลึกๆตามหมู่ไกลๆที่อยู่ใกล้ๆภูเขาเพราะมันเป็นน้ำป่าอันนี้นี่เอวเลย เอวเลย แล้วทีมงานของเราที่ผมก็อยู่ใน ทีมกู้ภัยด้วยนะฮะแล้วก็ทีมอาสาด้วยก็ไปเอาคนแก่ไปเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยนะฮะบางคนก็พิการบางคนก็เป็นคนที่นอนผู้ป่วยติดเตียงนอนไม่ได้แล้วก็ไปลำเลียงออกมาลำเลียงออกมาเพื่อมาไว้ที่ศูนย์อพยพ ที่ให้เขาปลอดภัยที่สุดก็ไปเห็นแล้ว หลายๆหน่วยงานก็มาช่วยกันอีกเหมือนเดิมผมว่าคนไทยนี่ไม่ทิ้งกันแน่นอนแต่คนไทยอ่ะ เวลาที่ เดือดร้อนอย่างเงี้ยเขาไม่ทิ้งกันจริงๆอยู่แค่ขอบๆอยู่แค่ปิ่มๆเพราะว่าเราคำนวณไว้แล้วว่าถ้าน้ำมาเราโดนแน่นอนแล้วก็ยกสเต็ปให้มันสูงขึ้นหน่อยหนึ่ง แต่สาขาอื่นๆก่อนหน้านี้ที่มีน้ำท่วม ไปหมดครับ เมื่อปีที่แล้ว สาขาทุ่งสงหรือสาขาหลายๆสาขา โดนหนักโดนเละโดนกันครึ่งร้านเลย น้ำท่วมครึ่งร้านร้านชาบูเสียหายมากน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นสาขาที่มีผลกระทบ ตอนนี้มันประเมินไม่ได้ฮะเพราะว่าเรายังไม่ได้กำไรเลย <laughs> คือถ้าจะเสียคือเรายังไม่ได้กำไรเลยนะฮะแต่เราก็ต่อสู้เพราะอย่างที่บอกว่า คิดถึงแฟนๆที่เขาชอบที่เขารักเราเขาให้กำลังใจเราเราก็ต้องเอาตรงนี้มาฮึดสู้เพื่อเขา เพื่อเราจะได้คุยกันได้เจอกันได้สนทนากันแล้วก็ได้ติดตามผลงานไปอย่างนี้ติดตามไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งทิ้งกันนะ ถือว่ารอบนี้เรามีภูมิเอาจริงๆต่อสู้ไปเถอะครับต่อสู้ด้วยภายใต้ความหวังและก็กำลังใจผมว่า มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆและนอกจากสาขาที่ผมอยู่นี่มหาชัยที่เปิดนำร่องนะฮะก็จะมีสาขาที่บริเวณนี้นะฮะปริมณฑลแต่กรุงเทพคงยังไม่ได้เปิดเพราะก็ต้องรอให้สถานการณ์มัน 100% ตอนนี้ก็มีสาขาตลาดอินดี้ดาวคะนองนะครับก็เป็นร้านชาบูเป็นต่อแล้วก็ที่ถนนราชพฤกษ์ ที่ร้าน สาขาถนนราชพฤกษ์แล้วกันเนาะว่าเราจำชื่อสถานที่ไม่ได้อีกที่นึงก็จะเป็นนนทบุรีนะครับพี่น้องครับที่เปิดอยู่นะตอนนี้
แต่เอาง่ายๆว่าที่บ้านเราอ่ะถึงแม้ว่าน้ำไม่เข้าร้านแต่ยังไงมันก็เปิดไม่ได้อยู่
ยังครับ เพราะด้วยความที่ ถึงน้ำจะไม่เข้าร้านเราก็ยังไม่ได้เปิดเพราะว่ามันก็ โอ้ยลำบาก ทั้งเรื่องของ ไฟฟ้ารั่ว เรื่องของสัตว์มีพิษ เรื่องของอุบัติเหตุและที่สำคัญนี่ social distancing คุณอย่าลืมเลยนะฮะ ห่างได้ก็ห่างเว้นระยะ คืออันนี้เป็นความปลอดภัยเลยอย่างน้อยคุณไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยจะไปเบียดกับใครมาเราไปไหนมานู่นนี่นั่นอันนี้น่ากลัว ฝากด้วยนะครับ